พี่ทาน ยู อาร์ ดี ซองแรกพี่ก็รู้สึกว่าอาการแสบดีขึ้นแล้วค่ะเป็นกรดไหลย้อนนะคะทานยาลดกรดมาตลอดสิบหกปีค่ะทานทุกวันทั้งแบบเม็ดและแบบน้ำแสบตลอดเวลาแสบรุนแรงมากนั่งนอนแทบไม่ติดเลยค่ะตอนนี้พี่ก็ได้มาทาน ยู อาร์ ดี พี่จะทานช้าๆให้มันค้างในลำคอมันจะมีรสหวานนุ่มแล้วก็รื่นพี่ทาน ยู อาร์ ดี ซองแรกพี่ก็รู้สึกว่าอาการแสบดีขึ้นแล้วค่ะเช้าขึ้นมาท้องว่างๆพี่จะแสบทุกวันพอพี่ทาน ยู อาร์ ดี ก็ประมาณ สิบห้านาทีอาการแสบของพี่ก็จะเริ่มเบาลงไม่ว่าจะเป็นแสบร้อนท้องแสบร้อนกลางอกนานๆจะแสบทีอาการแสบลดลงทำให้พี่มีความสุขอารมณ์ดีขึ้นละลายน้ำอุ่นเทใส่ขวดพกพา คือจะเก็บได้นานนะคะ จะไม่คืนตัวก็อยากให้ทุกคนได้ทานนะคะ ยู อาร์ ดี